ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับขณะนี้ขบวนขันหมากมหาเศรษฐีของพี่ซันครับเดินทางมาถึงบ้านเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อจากนี้ไปขออนุญาตนำทุกท่านเข้าสู่พิธีเจรจาสู่ขออย่างเป็นทางการพิธีปูเรียงสินสอดโปรยข้าวตอกดอกไม้และพิธีสวมแหวนมั่นครับเช้าวันเป็นมงคลวันนี้ครับกระผมครับชุติเดชอนันตเดชอุดมครับขออนุญาตทำหน้าที่พิธีกรดำเนินพิธีการให้กับทั้งสองครอบครัวด้วยความยินดียิ่งครับ ลำดับแรกครับเรียนเชิญคุณพ่อของเจ้าสาวพร้อมด้วยคุณยายทวดครับด้านบนเวทีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพ่อก้านทศรักษาและคุณยายน้อยอ้วนเต็มด้วยครับ ชื่นใจแทนคุณพ่อเหลือเกินลูกสาวคนเก่งคนสวยได้ จัดงานเลี้ยงหัวใจคุณพ่อชื่นใจที่สุดครับ คุณยายทวด และลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญคุณพ่อและคุณแม่ของเจ้าบ่าวก่อนครับเรียนเชิญประธานในชีวิตบุคคลที่ใกล้ตัวที่สุดเจ้าบ่าวและเจ้าสาวขึ้นบนเวทีก่อนลำดับนี้ครับเรียนเชิญคุณพ่อธนาธรสมศรีและคุณแม่จิราพรทองคำขอเสียงปรบมือต้อนรับสองท่านด้วยครับ เช่นเดียวกันคุณพ่อกับคุณแม่ในชื่นหัวใจ ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนท่านช่างสง่างามวันนี้ลูกชายท่านสง่างามมากครับพี่สันครับ และลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญเฒ่าแก่ใหญ่ของบ้านเจ้าสาวครับวันนี้ครอบครัวเจ้าสาวได้รับเกียรติจากท่านเฒ่าแก่ใหญ่ท่านจะได้กรุณาให้เกียรติขึ้นประกอบพิธีการอันเป็นมงคลร่วมกับครอบครัวของเจ้าสาวครับลำดับนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านเจ้าของค่ายเพลงลูกทุ่งชื่อดังท็อปไลน์มิวสิกขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมด้วยครับ กราบขอบพระคุณท่านนายห้างเป็นอย่างสูงครับ และลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญเฒ่าแก่ใหญ่ของบ้านเจ้าบ่าววันนี้ครับครอบครัวเจ้าบ่าวได้รับเกียรติจากท่านประธานบริษัทโคลิเซียมอินเตอร์กรุ๊ปจำกัดขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพรพิมลมั่นฤทัยด้วยครับผม กราบขอบพระคุณแม่เป็นอย่างสูงครับวันนี้คุณแม่น่ารักมากครับมาเป็นเฒ่าแก่ใหญ่ให้กับ ครอบครัวของเจ้าบ่าวครับชื่นใจเหลือเกิน และลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับคุณย่าประวงการนนรังสีท่านประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดชัยนาทเสียงปรบมือต้อนรับแม่ด้วยครับ ชื่นใจกราบขอบพระคุณแม่ด้วยครับที่ได้กรุณาให้เกียรติเจ้าบ่าวในวันนี้ และลำดับสุดท้ายครับเขาทำหน้าที่ไปสู่ขอให้ที่บ้านเป็นที่เรียบร้อย <laughs> ผู้ชายคนนี้น่ารักครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธนายงว่องตระกูลครับพี่กระดุมครับผมดารานักแสดง เรียนเชิญครับพี่กระดุมครับ สุดท้าย ไม่มีพระเอกคนนี้ไม่มีงานวันนี้ครับเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวรูปหล่อหน่อยนะครับคุณวงศธรสมศรีหรือพี่ซันของเราครับ พี่สันนั่งตรง ด้านหน้าคุณพ่อคุณแม่เลยครับพี่สันครับ พี่สันนั่งข้างล่างนะวันนี้มาขอลูกสาวท่านนั่งตรงเบาะเลยครับลูก <laughs> โอ้ยเดี๋ยวตีเลย <laughs> กราบขอบพระคุณครับ <sighs> หล่อเข้มเต็มพิกัด ท่านผู้มีเกียรติครับบัดนี้สองครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตาเป็นที่เรียบร้อยลำดับต่อจากนี้ไปขอนำเข้าสู่พิธีเจรจาสู่ขออย่างเป็นทางการในเบื้องต้นทั้งสองครอบครัวสู่ขอกันมาเป็นที่เรียบร้อยแต่วันนี้จะกระทำอย่างเป็นทางการครับและที่สำคัญครับ คนโบราณท่านบอกว่าขอของทั่วไปใช้คำว่าขอธรรมดาแต่ถ้าขอผู้หญิงมาเป็นศรีภรรยาต้องใช้คำว่าสู่ขอ ลำดับนี้ครับเรียนเชิญคุณพรพิมลมั่นฤทัยท่านประธานบริษัทโคลิเซียม อินเตอร์กรุ๊ปจำกัดได้กรุณาเจรจาสู่ขอเจ้าสาวมาเป็นศรีภรรยาให้กับเจ้าบ่าวเรียนเชิญครับท่านครับท่านพูดได้เลย พูดออกไมค์นิดหนึ่งครับแม่จ๋า
วันนี้เป็นวันดีฤกษ์ดีก็เลยถือโอกาสมาสู่ขอลูกสาวนะคะ
ครับผม
มาเป็นศรีสะใภ้กันที่บ้าน นะคะ ก็ ขอว่า ให้ฝากลูกชายคนนี้ด้วย นะคะ แล้ว มีความรู้สึกที่ดีต่อกัน รักกันมานานมาสมควรแล้วเนอะ <laughs> นะคะ ค่ะ
ขอเสียงปรบมือกับเท่าแก่บ้านเจ้าบ่าวด้วยครับ ลำดับต่อไปครับขอ อนุญาตเรียนเชิญครับท่านนายห้างทวีชัยครับวันนี้ได้รับฉันทานุมัติจากคุณพ่อของเจ้าสาวเป็นที่เรียบร้อยจะยินดียกให้หรือไม่เรียนเชิญครับท่าน
ครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันดีนะครับ เป็นวันมงคลนะครับ ในเมื่อ ทางเจ้าบ่าวกล้ายกขบวนขันหมากมาสู่ขอเจ้าสาว ฝ่ายเจ้าสาวเราก็ยินดีและเต็มใจพร้อมที่จะมอบลูกสาวให้เจ้าบ่าวไปดูแลนะครับ ยังไงก็แล้วแต่ฝากดูแลลูกสาวให้ดีๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
เสียงปรบมือกับท่านนายห้างด้วยครับ ท่านผู้มีเกียรติครับบ้านเจ้าบ่าวได้เดินทางมาสู่ขออย่างเป็นทางการบ้านเจ้าสาวยินดียกให้ สิ่งของอันเป็นมงคลตรงข้างหน้าต้องยกมอบให้กับครอบครัวของเจ้าสาวลำดับนี้เรียนเชิญญาติผู้ใหญ่ด้านบนเวทีได้กรุณาลุกขึ้นยืนพร้อมกันเรียนเชิญทุกท่านครับผมยืนขึ้นยืนชิดกันนิดนึง พี่ซัน นั่งคุกเข่าขึ้นนิดหนึ่งค่ะลูก จากนั้นครับทีมงานยกผ่านธูปเทียนแพให้พี่สันครับ พี่สันมอบให้เท่าแก่บ้านเรา มอบให้ท่านเลย ท่านรับไว้ก่อนนะ พี่สันมองกล้องข้างหน้าครับท่านผู้มีเกียรติครับ โบราณท่านบอกว่าพานธูปเทียนแพเป็นใบสมัครเป็นลูกเขยบ้านนี้ถูกต้องตามประเพณีไทยท่านครับมอบให้เท่าแก่บ้านเจ้าสาวหน่อยครับและจับค้างไว้มองกล้องตรงกลางมอบให้เลยค่ะทุกท่านมองกล้องตรงกลางด้วยกันครับ วันนี้พี่สันมาสมัครเป็นลูกเขยของคุณพ่อและคุณยายทวดอย่างถูกต้องตามประเพณีไทยครับ เรียบร้อยครับต่อไปพานขันหมากเอกครับ พานขันหมากเอกคือพานที่บรรจุสิ่งของเอาวางที่เดิมเลยจ้ะ พานขันหมากเอกครับบรรจุสิ่งของอันเป็นมงคลมากมายอีกสักครู่จะได้ทราบว่ามีอะไรบ้างอ่ะมองกล้องตรงกลางเหมือนเดิม ยายทวดมองกล้องตรงกลางด้วยนะยายทวดจ๋ามองกล้องตรงกลางเลยจ้า กราบขอบพระคุณครับอ่ะต่อไปครับพานสินสอดครับ สินสอดทองมั่นที่ยกมาวันนี้ครับนะ เลขมงคลครับนะเลขมงคลครับคุณแม่จัดกว่าจะลงตัวได้ อ่ะมอบก่อนแล้วก็มองกล้องตรงกลางครับ ยกให้เขาให้หมดครับเขาจะได้ยกลูกสาวให้เรา การยกของคือการยกย่องนะรักลูกสาวท่านเลือกลูกสาวท่านทำแบบนี้โบราณได้เรียกว่าเข้าตามตรอกออกตามประตู แห่กันมาอย่างสง่างามพอเดินออกจากบ้านเจ้าสาวก็เดินออกอย่างสง่างามเช่นเดียวกัน ชื่นใจ ครบดียังยกให้หมดครับยกให้เขาให้หมดครับพอจะได้ยกลูกสาวให้เรา ทุกท่านมองกล้องตรงกลางนะถ่ายภาพเป็นเกียรติร่วมกันครับ สินสอดวันนี้ครับที่เจ้าบ่าวยกมาครับเลขมงคลครับ 3,336,666 บาท สมศักดิ์ศรี สมศักดิ์ศรีเจ้าสาวแสนสวยของเราครับ เรียนเชิญเจ้าผู้ใหญ่นั่งที่เก้าอี้ได้เลยครับกราบขอบพระคุณทั้งสองโอ้ยังไม่หมดยังไม่หมดยังเหลือทองอีกจ้ะแม่จ๋าโอ้ ผ่านสุดท้าย ทุกท่านมองกล้องนะจ๊ะทุกท่านมองกล้องครับ เรียบร้อยครับกราบขอบพระคุณญาติผู้ใหญ่ครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมได้เลยครับ